สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้ผมจะมารังสรรค์เมนู เมนูจากวัตถุดิบที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ คั่วโฮะฮังเลครับผม วัตถุดิบหลักของเฮาแกงฮังเลนะครับที่ผมยะไว้จากคลิปที่แล้วเนาะนี่ฮะฮังเลจากคลิปที่แล้วเนาะผมก็ตักแบ่งไว้ถ้วยนะครับแจ่ช่องฟิตไว้เนาะมันจะแข็งๆหน่อยนะครับนี่ดูผักที่จะนำไปใส่ในคั่วโฮะฮังเลนะครับหลักๆก็จะมีบะทัวเนาะใบตำลึงหรือว่าผักแคบครับผักชีฝรั่งนะครับหอมปอมเปอร์เนาะบะแข้งบะเขือนะครับก็มาใส่ได้เนาะถั่วแปบก็มาใส่ได้ครับต้นตูนเนาะหาผักมันยังได้ก็มาใส่ครับอันนี้ก็เป็นผักขี้หูดก็มีนะครับผมอะหลายผักครับผมแล้วแต่คนมักคนชอบเนาะแต่ตีขาดไม่ได้นั่นก็คือเล็บคุดครับใส่ใบเล็บคุดไปตัวเนาะสุดยอดครับแกงนี่แหมย่างที่ขาดไม่ได้ก็หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับหน่อส้มนี่เขาก็จะต้มให้มันหายขมหายหืนเหี่ยก่อนนะครับอันนี้ก็ขาดไม่ได้เนาะงุ่นเส้นครับผมส่วนเครื่องที่จะเอาไปแกงก็หอมเตรียมตำครับพริกขี้หนูพริกแดงตำนะครับจะไคร้หั่นท่อนหยาบๆวัตถุดิบแต่งกินแต่งรสก็จะมีชูรสครับผงปรุงรสซีอิ๊วขาวเหี่ยน้อยผงกะหรี่เนาะผงกะหรี่หนึ่งสองครับใส่ไปตัวมันจะได้หอมเครื่องเนาะแล้วก็ใบบะคูดพริกแดงหน่วยนาครับนี่ควงโฮะสูตรอย่างมากินแหลงเนี่ยง่ายๆครับน้ำมันพืชใส่ลงไปหอมเตรียมตำครับพริกหนุ่มพริกแดงตำครับจะไคร้ซอยหยาบๆเครื่องเริ่มหอมแล้วแกงฮังเลของเขาครับใส่ลงไปเลยมันจะแข็งหน่อยเนาะคั่วฮังเลคือเข้ากับเครื่องแล้วหน่อส้มครับจากนั้นก็ใส่ผักลงไปนะครับผักที่ผมแนะนำไว้เนาะใส่ลงไปเลยครับใบเล็บคุดก็เด็ดใส่เลยนะครับถ้าหน้ามันสีไข่แห้งล่ำไปเนาะเติมน้ำมาได้สักน้อยครับปรุงรสครับชูรสผงปรุงรสซีอิ๊วขาวนิดหน่อยผงกะหรี่นะครับหนึ่งซองใส่ลงไปเลยทีเด็ดครับผมเพิ่มความหอมตามด้วยงุ้นเส้นเนาะคั่วต่อไปจนงุ้นเส้นสุกนะครับใส่ผงกะหรี่ลงไปแล้วก็โอ้โหหอมขนาดครับพี่น้องแอดู คั่วจนงุ่นสุกผักต่างๆสุกนะครับพี่น้องครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะดู สุดท้ายโรยใบมะกรูดครับ แล้วก็พริกแดงเนาะแต่งสีสันนะครับ ก้นแหมรอบแล้วก็เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยครับ คั่วโฮะฮังเลของเขาก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะ หอมขนาดครับน้ำสมุนไพรเหียสักขาครับจักเข้าลงครับผม อ่า มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้มแกงโฮะฮังเลสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับ อืมมา อืมมา ใบเล็บพูดกรอบครับสดๆได้นะครับ เปิดกันขนาดครับเนี่ย อืม อืมมา สุดยอดได้ครับเนี่ย หอมใบมะกรูดครับสุดยอด อืม เนี่ยแกงฮังเลวิธีทำจากคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยหม้อเดียวเนาะคุ้มค่าครับได้สองเมนูเลยครับนี่ได้เมนูนี่แหมเนาะคั่วโฮะฮังเลครับ ก็หอม ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> อืม น้ำข้นสุดยอด ฮะ อืม